สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ครับ จะพามาดูหินประหลาดนะครับนี่ครับ นี่ครับ หินก้อนนี้จะคล้ายกับ ดักแด้นะครับนี่ครับ หรือว่าจะคล้ายๆกับ ประหลัดขิกนะครับนี่ครับ แต่เป็นก้อนหินนะครับนี่ครับ สีเขียวมหัศจรรย์มากครับ ได้มาจาก ฝั่งลาวนะครับนี่นะครับ คนลาวเขาเอามา ให้เช่าบูชานะครับนี่ครับ พอดีผมไปเจอนะครับว่ามัน แปลกก็ได้บูชามานะครับนี่ครับ ได้มาเกือบห้าปีแล้วครับ